ร้านนี้ก็หมดกาเปดูก็ไม่มีใช้ือุนร์ก็ไม่มีให้ส่งทำยังไงดีครับนั่นผมขอแนะนำร้านมาลุชชปนะครับผมนะร้านปอบได้วยระบบปุ่มนะครับผมแล้วก็มีบริการกดิมพาในบล็อกฟูดแล้วก็มีระบบกดถาวรด้วยนะครับผมนะแต่ยังมีรับกดยิมใตร้านทุกเดือนแบบนี้นะครับผมนะถ้าีกิดสนใจแล้วก็รีดเดินเร้าเลยนะครับร้านมาลช็อปนะครับผมคุณกำลังมองหาร้านลาฟาร์มบลบอกนมครับผมร้านแนะนำนะครับผมไม่ใช่ร้านอีดิหรือช็อปนี่เองครับผมนะร้าน หรือจะมีอาารสดของแมบบลฟูดมาวางจำหนะ่ายด้วยของในรายการย็นของทุกวันเนี่ยก็จะมีคนพิซซ่แบบคนพิเซ่เจันดารี External ่มาวางขายหน้ะผ okay. ิดด้วยนะครับนะอ่ะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากสนใจอยากฟาร์มแบบไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมโอ้เพแล้วทำอะไรติงๆกันครับเนี่ยเฮ้ยนายไหนยังไม่เป็พอใช่ไหมล่ะเรามีร้านรับฟาร์มไหมอ่ะร้านชิลล่าไอซ์ช็อปไอซ์ในหลักเป็นร้านรับฟาร์มบลูฟูดแล้วก็ด้าานนลล่งเยะครับ ร้านบรวรชอ็อปร้านรับกดเกมพาร์และผลปีศาถาวรในแมปบล็อกฟูดเลด8นะครับแล้วก็ยังมีกดเพชนออสตาเทอร์าาดีเฟนต์เลด8อีกด้วยแล้วก็ยังมีรับฟาร์มแมปบล็อกฟูดกับคิงพีดอีกด้วยนะครับนะรายละเอียดและก็ส่วนใช้บริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใตค้คลิปนะครับอ,อ,อ่ากําลังหาร้านเติมบักเรซี่เนะผมแนะนำร้านฟันบอกนะครับผมนะเป็นร้านเติมบัเลดถึงเลด8นะครับนะแล้ก็ยังมีรับกดเมพาร์ตแบต่างๆด้วยไม่ใช่บ

คอมโบสุดอีพิกประจําช่องของเรานะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าก็วันนี้นะครับนะเรามาอยู่กับเอ่อคอมโบนะครับผลโมจินะเอ่อวงเล็บด้วยสายผลปีศาจนะครับนะแต่วันนี้เนี่ยจะมาคอมโบในรูปแบบใช้ดาบมินเนเบสนะครับผมนะอ่าดาบที่เกาะเรือนะครับนะอ่าซึ่งดาบเล่มนี้เนี่ยใช้เงินส้มนะครับซื้อที่เกาะเรือผมนะอ่าก็ซึ่งอันนี้เนี่ยเอามาใช้ช่วยต่อคอมโบเฉยน,นะครับนะแต่จริงๆนะเราจะใช้ผลโมจินะครับในการ เอ่อไอ้นี่เป,นนะนะเป็นหลักนะครับนะช่างทำดาเมจเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมครับนะ ừ, <ๆ S 1> ก็เหมือนเดิมครับนะวิธีการเล่นผลโมจินะครับนะก็ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะน้องก็คือผลโมจินะครับเป็นผลที่เวลาเล่นเนี่ยผมจะบอกวิธีเล่นคร่าวๆนะ้องก็คือเป็นผลที่เราไม่ควรใช้สกิลมั่วบ,บ่อยเกินไปนะครับนะเพราะว่าสกิลผลโมจิเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเป้านิ่งเยอะนะครับนะวิธีการจับเขาให้แม่นๆเนี่ยเราต้องดูจังหวะเขาจริงๆนะครับนะไม่ใช่แบบ วิ่งวิ่งไปอยู่ไปไปใช้สกิลล็อกเขาเงี้ยแล้วมันล็อกไม่โดนเนี่ยเราก็ซวยนะครับได้เลยซวยเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะซึ่งผลโมจิเนี่ยเราต้องดูจังหวะจริงว่ามันว่ามันควรล็อกหรือไม่ควรนะครับอะไรประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมนะอ่ะก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมยกให้ท่านกิจทัศน์โดยเฉพาะเลยผมนะอ่ะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเออถ้าเขาเล่นผลโมจินะครับท่านผู้ชมสายผลผมเล่นสายดาบเนาะอ๋อก็มีตาเนี้ครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคอมโบได้เลยครับผม อ่านี่เป็นคอมโบ19.9นะครับนะใส่กับ20ล้านครับเชิญได้เลยครับท่านกิจชมครับใช้ได้สเต็ปด้วยท่านผู้ชมเออใช้ได้สเต็ปด้วยแล้วก็สกิลดึงใช่ไหมอ๋อโอเคต่อสกิลดึงนะครับนะอ่าจังหวะที่เวายบูลเล็ตนะครับนะใช้สกิลดึงนะครับท่านผู้ชม นี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชีโหลแต่โอเคเดี๋ยวผมตายเนาะท่านผู้ชมนะนี่ขนาดไม่ได้ยังไม่ได้เปิดขาไฟนะท่านผู้ชมนะครับนี่คือท่านกิทันเราไม่ได้เปิดขาไฟด้วยถ้าเกิดเปิดขาไฟนี่เรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วไอ้ดาบมิดไนท์เบลดเนี่ยมันเปิดฮาคิมันเปิดปิดฮาคิไม่ได้ด้วยนะครับนะมันเปิดฮาคิแก้ทางไม่ได้ด้วยจริงๆนะครับนะต้องไปลองขาไฟโอเคเดี๋ยวต่อไปจะให้ท่านกิทชันเปิดขาไฟนะครับท่านผู้ชมนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดนะครับยังขนาดนี้เลยนะครับผม ถ้าเปิดน hmm. ี However, ่โอ้โหน่าจะตายตั้งแต่ยังไม่ได้ดึงแล้วนะครับอาเดี๋ยวเราไปดูคอมโบต่อไปกันเลยครับผมครับผมเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเ้ยโอ้โหตายนะครับตายเลยจริงๆ วายบูเลตโดนตายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแล้วจังหวะวายบูเลต์เสร็จสกิลเอ็กดึงต่อได้ใช่ไหมใช่ไหมกิตทัศน์มันดึงต่อได้ไหมจังหวะวายบูเลตไม่ไม่ต้องก็ได้มันตายเลยอ๋อ <laughs> โอเคโอเคมันตายเลยตายจริงๆนะครับท่านผู้ชมเออคือพลาดไม่ได้เลยนะอ่าวันนี้มีคอมโบแค่นี้ใช่ไหมท่านกิตทัศน์นะอ่โต้องถามท่านกิตทัศน์ครับก็ อ๋อมีอีกมีอีกโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูคอมโบที่สามกันเลยท่านผู้ชมนะฮะอ่าโอเคท่านผู้ชมอันนี้เป็นคอมโบที่สามนะครับนะก็เป็นคอมโบที่ใช้ซูเปอร์ฮูแมนนะครับนะอ่าไอสองคอมโบที่ผ่านมาเราใช้เดสเซตปเนอร์เนาะนี่เป็นซูเปอร์ฮูแมนนะครับนะอ่าก็น่าจะวันช็อตเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวให้ยินครับเชิญนิดเลยครับผม จังหวะอ๋อกดผิดกดผิดมันต้องสกิลซีอ๋อใช่ครับถ้าไอ้สกิลซของโมจิปุ๊บเนี่ยมันต้องสกิลซีซูเปอร์ฮูแมนนะครับนะแต่ชีลดตายใช่ถ้าเกิดผมโดนสกิลซีิตพัสเนี่ยน่าจะตายเลยนะครับเออคือมันไม่ต้องไม่ต้อง,ไม,องไม่ต้องดึงออกมาก็ได้ไม่ต้องสกิลดึงแถมไมได้มันตายเลยนะครับท่านผู้ชมเออมันตายจริงๆเลยนะครับโอ้โหเป็นผลโมจินะครับนะผลที่สามารถ มีคอมโบหลากหลายรูปแบบเลยผมนะผมว่านะหมจิผลโมจิเนี่ยเป็นผลที่คอมโบได้หลากหลายรูปแบบมากที่สุดในเกมนี้ละนะครับมนะมากที่สุดในแม็นี้ละบล็อกฟูดเนี่ยนะครับนะนตอนนี้นะต้องณตอนนี้ด้วยเพราะว่ามันมีหลายคอมโบเหลือเกินนะครับสำหรับผลโมจินะครับผมนะอแต่ไม่แน่ผลแน่นะโนะคตอาจจะมีก็ได้นะผมนะอ่านี้เป็นโมจิไปก่อนเนะาะเดี๋ยวเราไปดูคอมโบสุดท้ายละนะครับท่านผู้ชมจากท่านกิตทัศนะครับผม อ่ะอันนี้เป็นเราแถมให้คอมโบสุดท้ายนะแต่ว่าไม่ใช่ผลโมจิท่านผู้ชมเป็นผลน้ําแข็งนะครับอ่าไม่ใช่ผลโมจิแต่เป็นผลเป็นผลน้าแข็งนะครับนะแล้วอันนี้เนี่ยจะใช้โซเคนกับผลน้าแข็งนะครับนะเดี๋ยวเราก็ดูตามท,าท่านกิจทัศน์ได้เลยครับเพราะว่าคอมโบเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามือถือเล่นได้นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ปืนเลยไม่ต้องใช้คาบูชาไม่ต้องใช้ปืนผิดช,ช่วยด้วยคอมโบเนี่ยนะครับนะใครที่เล่นมือถือแล้วดูคลิปนี้อยู่เนี่ยบอกเลยว่าเอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับอ่ะท่านก โอ้โหโอ้โยนี่คือสิบเก้าจุดเก้านะครับใส่กับย0สิบล้านนะครับผมนะอ่าก็เอ่อบัฟต่ำกว่าเท่ากับตายใช่ครับผมนะนี่ขนาดสิบเก้าจุดเก้านะครับแล้วผมย0ิบล้านเนี่ยบัฟห่างกันแค่ขั้นเดียวนะครับนะก็ขนาดนะคุณผมนะครับเออแล้วผมลืมบอกไปนะท่านผู้ชมนะครับนะไอที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านกิทัตใส อันนี้ใช่ไหมเออใส่ฮองโบผมโมจิใส่ผมมาที่ใช้เดสเทปกับดาบมินไนเบะนะครับนะท่านกิทัตของเราเนะี่ยบัฟห่างกันกับผมแค่หนึ่งขั้นเนะี่ยยังตายเลยนะครับนะเราคิดดูถ้าเกิดบัฟเท่ากันหรือบัฟห่างกันนะขนาดไหนวะนะครับนะน่าจะเดี้ยงเลยแหละนะครับผมนะ <Okay. S 1> โอ้โหคือมันสูตรจริงจริงโมจิกับมินไนเบดเนี่ยนะครับเพิ่งเคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆแล้วก็ใช้เดสเทปด้วยเนาะนะครับก็ท่านกิทัตเราก็ได้มาเผยแพร่ แล้วนะครับนะก็ขอบคุณท่านกิตทัศน์ด้วยผมนะอ่าสุดท้ายนี้แหละเดี๋ยวให้ผมพีพีท่านกิตทัศน์ให้ดูผมนะอ่าท่านกิตจะได้ดูได้ว่ามันคอมโบมันเล่นได้จริงนะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าก็ผมน่าจะตายเลยแหละนะผมนะผมตายแน่ท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะซู้ได้บ้นะนะครับอ่าอ่าโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูนี่เลยครับผม too young. Fun. Out in the sun, open when it's gone. I took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. it's too late now i remember everything and how careless we could be and how careless we could be l o n g fights. It felt right. We were alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. เฮียชื่อจี้อะไวแบบโนไปบูเลตตายกดแบบแหวนี่ไม่คลิปล็อกแล้วกดกำลังมาอ๋อคิวแรกนะโอ้โหเฮียกูโกงเลยเยี่ยวะน่ะจะตาจะเป็นเลยไป Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our faith, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't. โคตรแรงไอ้ยี้ยิบไปคาวนี้ชิลเลชอบกว่าเลยอ่าโอเคับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะครับนะแรงมากแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับนะหากินกับคาบูชาได้โคตรดีอ่ะผมบอกเลยนะครับผมนะโอ้โหตายมากเลยตือผมพยายามนะผมพยายามใช้สกิลอ๋อโอเคชนะหนึ่งตาเนาะโอเค อ่ะก็ประมาณนี whales, on ้นะครับผมนะท่านผู them, so ้ชมอ่ะก so on so ็คืออย่างที่เห็นนะครับผมฉัพยายามนะผมพยายามใช้สกิลหนวดดำกด F หนีนะกดรลโๆเลยมันมันหนีไม่ได้ครับนะไอจังหวะโดนสเต็ปอะสกิลเซียมันหนีไม่ได้ครับยกเว้นยกเว้นจะโซออกใหผมนะมันโซออกได้นะครับแต่ว่าสกิลหนวดดำหนีมันหนีออกไม่ได้ผมลองแบบกดยำๆแล้วมันออกไม่ได้นะครับโดนเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณน้องบุ๊กกับ ท่านกิตทัศด้วยครับผมนะอ่าที่มาออกคลิปในวันนี้ครับผมต้องขอบคุณท่านกิตทัศเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยยกให้ท่านกิตทัศโดยเฉพาะเลยครับผมนะอ่าต้องขอบคุณท่านกิตทัศด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับนะใครชอบใจงไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจใผมด้วยนะครับนะผมเองก็จะพัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะอ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม